สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและคลิปวิดีโอจาก Tiktok วันนี้นะครับเขาบอกให้ผมรู้นะครับว่าการที่เราปิดฝาขวดน้ำแบบเนี้ยผิดครับเขาไม่ได้ปิดฝาขวดน้ำกันแบบนี้นะครับเขาปิดแบบไหนเรามาดูกันครับ
555INFINITY
แบบนี้มันก็ปิดแน่นดีนี่มันผิดตรงไหนครับอ่ะผิดตรงไหนไม่รู้นะครับแต่ Tiktok บอกมาแบบนั้นเราก็ต้องเชื่อเขาครับวิดีโอจาก Tiktok มันเชื่อได้ 100% หยอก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 ไม่ใช่การปิดฝานะครับเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์มากกว่าครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเรากลับด้านฝาแปะลงไปตรงหัวเนี่ยเทน้ำลงมาก็ไม่หกเหมือนกันครับเปรียบเสมือนปิดฝาแบบนี้เลยงงไหมงงครับพูดแบบนี้ผมก็งงครับเพราะฉะนั้นเราไปดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนละกันนะครับว่าเขาทำยังไงเป็นอะไรยังไงกันแน่ครับมาเลย นี่นะครับเอาฝากลับหัวนะครับแล้วก็แปะไว้บนหัวเฟลเลยนะครับปุ๊บจากนั้นครับกดไว้ก่อนแล้วก็พลิกลงมาฟึบอ้าวเฮ้ยจบอ้าวอะไรเร็วจังอ่ะคนนี้เขาลองทำดูครับทำตามบ้างได้หรือเปล่านะครับกลับด้านปุ๊บคว่ำวับดูสิ ชี้ปล่อยมือหลุดไหมฮู้ ว้าวไม่หลุดจริงครับคล้ายกับเมื่อก่อนคลิปที่ผมเคยทำไหมครับคล้ายๆมายากลที่ว่าเป็นแผ่นพลาสติกใสๆอะครับมาแปะที่ฝาขวดแล้วก็เทแล้วมันไม่ลงคล้ายๆแบบว่าน้ำมันดูดติดไว้อะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เช่นกันครับแต่ว่าใช้ฝาของตัวเองเลยน่าสนใจนะครับเท่าที่มองดูนะมันเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์ดูแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะทำได้นะครับถึงที่สังเกตดูดีครับตอนเริ่มต้นครับเขาจะใส่น้ำเต็มจนแบบปริ่มแบบสุดๆเลยนะครับไม่ได้ว่าแบบเนี่ยเหมือนยังไงน้ำยังไม่เต็มอย่างเงี้ยไม่น่าจะทำได้นะครับต้องใส่น้ำแบบให้เต็มแบบล้นปริ่มไปเลยครับมันจะได้ดูดฝาไว้ได้คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับงั้นก็ไม่ยากครับเรามาลองพิสูจน์กันดูดีกว่าครับว่ามันจะทำได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าครับมา แล้วในเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นการพิสูจน์แล้วนะครับเราจะทดลองกับขวดแบบเดียวไม่ได้ครับวันนี้ผมได้เตรียมขวดหลายๆขนาดหลายๆแบบหลายๆประเภทมาทดลองดูครับก็คืออันนี้จะเป็นขวดน้ำอัดลมธรรมดาแบบที่เขาทำกันนะครับแล้วก็จะมีขวดที่ขนาดเล็กลงทั้ง2แบบนะครับเผื่อขนาดของขวดอาจจะมีผลอันนี้ยังไม่รู้นะครับและสุดท้ายก็จะเป็นขวดแก้ว อาจจะใช้ได้แค่ขวดพลาสติกขวดแก้วอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะครับลองให้มันทุกแบบเลยเนาะมาแล้วก็มาลองทำกันดูเลยครับเดี๋ยวหากระมังก่อน เดี๋ยวทำมาโตนี้แล้วจะหกเลอะเทอะกระจายนะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีนี้มันใช้ได้ผลจริงๆไหมนะครับทำไม่ได้เสร็จปุ๊บโอ้น้ำไหลมาบราเต็มห้องไปหมดเลยขี้เกียจเช็ดเนาะมาเรามาดูกันครับมาครับลำดับแรกก็เริ่มจากขวดที่เล็กที่สุดก่อนเลยแล้วกันนะครับลองดูครับค่อยไล่ลำดับไปครับเล็กกลางใหญ่ยันขวดใหญ่ขวดแก้วเลยนะครับมาก็ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับน้ำยังไม่เต็มปริ่มครับต้องใส่ให้เต็มแบบถึงสุดตรงนี้เลยนะครับเราก็เติมสักหน่อยเอาให้มันเต็มสุดๆเลยปึ๊บ ปริ่มปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมนี่นะต้องให้ล้นแบบนี้นะครับล้นให้สุดเลยนะครับจากนั้นก็ปิดฝาไว้ข้างบน โอเคลองดูนะครับแล้วเราก็คว่ำครับปึ๊บ ดูครับว่าได้ไหมครับ1 2 3เฮ้ย ติดจริงครับดูดิ นี่ เฮ้ยมันดูดได้จริงครับลองดูนะครับว่ามันแข็งแรงขนาดไหนโว้วโว้วไม่แข็งแรงเลยครับนี่ให้ดูนะครับจริงๆนี่ไม่ได้มีกาวหรืออะไรทั้งสิ้นเลยครับเห็นไหม ให้ติดได้จริงครับโว้วได้จริงเฉยเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เต็มเหมือนอย่างเงี้ยถ้าผมปิดฝาอย่างนี้ก่อนแล้วคว่ำลงนี้มันจะดูดได้ไหมลองดูนะ เฮ้ยก็ดูดโอ้ดูดได้แต่ว่าไม่แรงมากนะครับเฮ้ยก็แสดงว่าปริมาณของน้ำที่อยู่ในขวดก็มีผลเมื่อกี้เห็นไหมครับพอมีน้ำน้อยนิดเดียวผมลองปิดฝาแล้วคว่ำลงเหมือนจะดูดได้แต่แค่แป๊บเดียวแล้วก็ร่วงฟุดเลยนะครับแต่ถามว่าดูดได้มันก็ติดได้แป๊บหนึ่งนะเฮ้ย สำหรับขวดขนาดเล็กสุดอันนี้ผ่านครับใช้ได้เลยครับเฮ้ยวู้วู้วู้ ถ้าอย่างไรก็คงมีปัญหาแล้วแหละครับต่อให้ใหญ่แค่ไหนถ้ามันดูดอย่างนี้ได้คงน่าจะดูดได้หมดเลยแหละครับนะ แต่ไหนๆก็เตรียมมาแล้วลองดูให้หมดเลยแล้วกันนะมา ดูกันครับปิดฝาอึ๊บโอเคพร้อมนะครับ1 2 3ทาดา เป็นไงครับโอ้ ทำไมนี่อยู่ไม่นานเลยแบบแป๊บเดียวลงเลยครับ อะไรครับเนี่ย ประเภทของขวดไหมครับมันมีผลยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะก็ขนาดกลางนี่อยู่แป๊บเดียวนะลองดูต่อไปครับเป็นขวดโค้กครับใส่ให้เต็มปริมๆเลยสำหรับโค้กตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวฝามันดูด้านข้างดิมันไม่ได้แบบเรียบๆตรงๆมันมีโค้งๆนิดหน่อยอ่ะไม่แน่นะครับมันอาจจะดูดไม่ติดก็ได้นะลองดูกันนะครับปิดฝาลงไปความลง พร้อมนะครับ1 2 3ยังไม่ติดเลยครับกับโค้กจริงๆด้วย1 2 3เนี่ยฮะกับโค้กไม่ได้เลยจริงๆอ่ะผมบอกผมว่าแล้วเชียวครับเพราะว่าฝามันดูแบบไม่แน่นนะ เอาใหม่เอาใหม่กับโค้กเอาใหม่อีกรอบนะครับเมื่อกี้อาจจะผิดพลาดก็ได้เนาะลองดูอีกทีลองใหม่นะครับนี่ชุบโอเค มา1 2 3เนี่ยไม่ได้ครับ ฝาโค้กไม่ได้จริงๆเลยครับเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างที่เดาไว้ไม่มีผิดเลยครับตัวฝาเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะตรงกลางมันนูนกว่าที่อื่นครับมันเป็นแบบโค้งโค้งโค้ง slope ลงอย่างนี้นะครับแสดงว่าอยู่ที่ฝาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากทำการทดลองนี้อย่าไปทำกับขวดโค้กนะครับมันจะใช้ไม่ได้ผลทันทีนะครับ อ่ะลองใหม่อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นน้ำอัดลมเหมือนกันแต่เป็นขวดของสไปร์นะครับอันนี้มันก็ต้องอยู่ที่ฝาอีกไหมว่าฝาเป็นแบบไหนถ้าฝาเหมือนกันผลก็น่าจะไม่ได้เหมือนกันนะผมขอมองก่อน ดูแบนกว่าเมื่อกี้แต่ไม่รู้นะว่าจะได้ไหมนะครับอ่ะลองดู ฟึบ มา1 2 3เอ้ยติดนิดนึงติดแป๊บเดียวจริงๆครับเอาใหม่ทีเอาใหม่ทีอาจจะแบบถือแล้วเบี้ยวเมื่อกี้ครับติดแบบแป๊บแป๊บแป๊บเลยอ่ะ โอเคอีกรอบครับ1 2 3เอ้ยไม่ได้ครับว้าแสดงว่าน้ำอัดลมนี่ไม่ได้หมดเลยเหรอครับโอ้โห อันนี้ผมว่าน่าต้องหาน้ำอัดลมยี่ห้ออื่นครับเพราะว่าทั้งสองอันเนี้ยเป็นของบริษัทไทยน้ำทิพย์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองหาอีกบริษัทหนึ่งดูนะครับไม่แน่รูปแบบของฝาเปลี่ยนไปอาจจะใช้ได้ผลก็ได้นะครับ
6.5 hours later.
หาทั่วบ้านเลยเจอนี่ครับเป็นขวดเซเว่นอัพนะครับก็จะเป็นคนละบริษัทกับโค้กและสไปซ์เมื่อกี้นะครับเป็นเซเว่นอัพอย่างนี้ลองดูนะครับว่าฝาของเซเว่นอัพนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องใส่น้ำให้เต็มปริ่มครับตอนนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่ ต้องปริ่มเลยนี่ปริ่มให้ล้นเลยนะครับมา ลองดูกันครับปึ๊บ ดูนะขวดใหญ่อย่างนี้ได้ผลไหมนะครับมา1 2 3โอ้โห ไม่ได้เหมือนกันครับ แสดงว่าพวกฝาน้ำอัดลมนี่ไม่ได้เลยนะครับแต่เอ๊ะในคลิปวิดีโอที่เราดูเมื่อกี้เขาก็ใช้คุณมันโค้กเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ ใช่ครับนี่ของฝรั่งนี้ใช้โค้กครับแต่คือเป็นโค้กบ้านเขาไงฝาจะไม่เหมือนกันกับบ้านเราครับใช่ครับพอเป็นคนไทยไม่ได้ใช้ขวดน้ำอัดลมครับอันนี้น่าจะเป็นขวดชาเขียวนะใช่ไหมชาเขียวแบบรสข้าวอะไรสีส้มๆเหมือนนะ ใช่แสดงว่าฝาขวดน้ำอัดลมในบ้านเราใช้ไม่ได้ครับแสดงบ้านผมไม่ได้กิน S นะครับถ้ามียี่ห้อ S ไม่แน่อาจจะใช้ได้ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ายี่ห้อจำพวกโค้กอ่ะโค้กสไปซ์แล้วก็เฟนตาหรือมิรินดาผมจำไม่ได้นั่นแหละฝั่งหนึ่งฝั่งโค้กอ่ะไม่ได้ถ้าฝั่งเป๊ปซี่อ่ะเป๊ปซี่เซเว่นอัพแล้วก็ไม่รู้เฟนตาหรือมิรินดาเหมือนกันสักอันหนึ่งนะครับก็จะไม่ได้เหมือนกันเลยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะโอเคทีนี้ครับเพิ่มอีกขวดนึงนี่ตอนนี้ผมไปหาขวดน้ำอัดลมเมื่อกี้มาเจอเป็นขวดนมครับเป็นแกลลอนนมแบบนี้มาดูกันว่าแบบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ ไหนๆก็ทดลองทำแล้วเราก็ทดลองทำให้มันแบบเยอะๆหลายๆแบบไปเลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่เต็มดีต้องใส่ให้เต็มล้นๆเลย ปาให้น้ำมันนูนๆอย่างนี้เลย โอเคอ้าวผมบีบอยู่หรอเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่ มีที่จับให้จับไม่จับไปยืบบีบขวดอยู่โอเคเต็มเปี่ยมอย่างนี้ครับปุ๊บโอเคมาลองดูกันว่าความลงไปจะเป็นยังไงนะ โอเค1 2 3ไม่ได้เลยครับคือเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับดูดีๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยแค่แบบตอนนี้ผมปิดฝาไว้นี่เห็นไหม นี่แค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่ามันไม่มิดพอไม่มิดแบบนี้น้ำมันก็ออกได้ไงถูกป่ะเนี่ยไม่ได้แสดงว่าฝาแบบเนี้ยมันปิดไม่มิดอ๋อ แสดงว่าเราน่าจะพอดูได้ถ้าฝาปิดไม่มิดยังไงก็หกครับเดี๋ยวลองกลับมาย้อนดูที่ขวดน้ำอัดลมใหม่นะ หกไหม เอาเฮ้ย เนี่ยติดได้แป๊บเดียวครับคือในฝาน้ำอัดลมอ่ะมันไม่มีน้ำหกออกมาก่อนแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้แป๊บเดียวหกนะครับ ไม่ได้จริงๆนะถ้าอย่างนั้นต่อไปก็อันสุดท้ายละนี่ที่เป็นขวดแก้วมาลองดูกันนะครับขวดแก้วก็ยี่ห้อยอดฮิตบ้านเรานั่นแหละเฮลบูบอยนะครับ <laughs> เต็มๆโอเคลองดูกันครับถ้าเป็นขวดแก้วจะรอดหรือเปล่านะครับผมว่ามันอยู่ที่ฝา อันนี้เป็นฝาแบบครับไม่ได้ฝาพลาสติก นี่ติดเลย แต่อยู่ได้ไม่นานครับแต่ถามว่าติดไหมก็ติดนะครับเย้ ก็ต้องถือว่าได้ผลนะครับสำหรับขวดแก้วนะ นั่นแหละครับอันนี้ผมก็แยกฝั่งให้ชัดเจนเลยนะครับฝั่งนี้คือฝั่งที่ fail ครับออกไปออกไปออกไปพวกเจ้าไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ไปฝั่งนี้คือฝั่งที่ไม่สำเร็จครับมันไม่ติดครับส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่ติดทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นขวดน้ำที่แบบไซส์เล็กๆเล็กๆนะครับก็จะเป็นขวดแก้วนะครับแต่อาจจะติดได้ไม่นานนะขวดแก้วนะอย่างที่บอกนะครับสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวฝาตรงนี้ครับฝั่งเนี้ยนะครับฝาตรงกลางมันจะนูนกว่าเพื่อนครับแล้วก็เป็น slope โค้งลงมาคล้ายๆรูปแบบโดมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยน่าจะปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันก็เลยแบบน้ำออกมาได้ครับส่วนฝานมแกลลอนอันนี้นี่ไม่รู้ทำไมครับหนักเลยครับแค่เอียงคว่ำปุ๊บก็เห็นน้ำไหลออกมาตลอดแล้วยังไม่ทันได้ปล่อยมือเลยครับพอปล่อยมือก็ตามคาดครับพรวดออกหมดเลยนะครับอ่ะก็นั่นแหละครับอันนี้เป็นการทดลองที่ไม่ยากนะครับเพื่อนๆมีขวดอะไรก็ได้ที่บ้านเอาไปลองทำกันดูนะครับบางขวดก็จะได้บางขวดก็จะไม่ได้แบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิทยาศาสตร์ที่สนุกใช้ได้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับแต่ว่าภาพที่เห็นออกมาครับคือมันเป็นภาพที่น้ำกลับหัวแล้วฝาก็ไม่ได้ผูกปิดหมุนอยู่อ่ะมันอยู่อีกคนละด้านนะแต่มันก็สามารถเก็บน้ำไว้อยู่ได้ไม่ให้น้ำหล่นออกมาได้มันเลยดูเป็นอะไรที่ Amazing ไปเลยนะครับเหมือนเรื่องมายากลเลยนะแต่ก็นี่แหละครับความเฟี้ยวของวิทยาศาสตร์นะครับนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบวิทยาศาสตร์มากๆนะครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับว่าเราสามารถกลับด้านฝาแล้วกั้นน้ำให้อยู่ในขวดไม่หกลงมาได้หรือเปล่านั้นเป็นความจริงครับแต่ต้องเลือกขวดเลือกประเภทของฝาให้ดีด้วยนะครับบางขวดได้บางขวดไม่ได้เหมือนที่บอกไปนะครับแต่ถามว่าทำได้จริงไหมทำได้จริงๆครับ นี่แหละครับการพิสูจน์หรือการทดลองเนี่ยมันถึงทำขวดแบบเดียวอย่างเดียวไม่ได้ครับถ้าสมมุติว่าในวิดีโอนี้นะผมจับแค่ขวดโค้กเหมือนของเขามาลองทำดูปุ๊บแล้วมันไม่ได้ผมจะสรุปว่าไม่ได้เลยมันก็ผิดถูกไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันได้แต่ต้องเป็นขวดที่เหมาะสมฝาที่เหมาะสมที่ถูกต้องใช่ไหมล่ะในหลายๆการทดลองของผมถึงต้องพยายามหาอะไรที่แตกต่างกันมาลองทำดูเหมือนอย่างนี้เล่นเกี่ยวกับขวดใช่ไหมก็ต้องหาขวดหลายๆประเภทเลยมาลองทำดูครับเราลองแบบเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลที่แท้จริงเนาะและนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของวิทยาศาสตร์ของการทดลองที่ผมก็หลงไหลคลั่งไคล้เช่นกันครับชอบมากครับต้องได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับถึงจะเชื่อ เหมือนสโลแกนประจำใจผมที่ผมบอกเพื่อนทุกครั้งนะครับว่าสิ่งที่เพื่อนๆรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองอย่างนี้ไงนี่ได้เห็นได้รู้อ๋ออันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้อย่างนี้นะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเจอวิดีโอจาก Tiktok หรือจาก YouTube จาก Facebook จาก OnlyFans จากที่ไหนก็ได้นะครับที่อยากให้ผมมาพิสูจน์บอกมาครับเดี๋ยวผมจะจับมาพิสูจน์ให้ดูแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับได้เห็นกันเต็มๆ2ลูกตาไปเลยนะครับแล้วถ้าดูผมปุ๊บยังไม่เชื่ออีกก็ไปลองทำดูเองซะได้เห็นด้วยตาตัวเองได้ทำด้วยมือตัวเองได้เชื่อแน่นอน 1,000,000%นะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปเคลียร์ห้องก่อนนะครับรู้สึกว่าห้องมันจะเปียกชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะครับไปครับสวัสดีครับ สุดยอดครับวิดีโอนี้ได้เห็นทั้งได้และไม่ได้เลยเยี่ยมบูว้าวฮู้ฮู้ติ๊ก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